มันมีภาษาไทยบ้างไห
F F เป็นโอเคเจอแล้ว
ม
เฮ้ยต้นทิธนาควรออกอะไรดีวะตอนเริ่มเกม
ก็เรื่องของมึง
ไม่เอาไม่ออกโดรันเบละ มานาไว้โอเคไปล่างไม่
หรือกูพิมพ์ไปว่า ไปฟ้อง
ไอเอ็นเกียร์ดิ
โอเคไปแล้วไปแล้ว
พอจะกินเสียงไงวะ
ถ้ายังไม่ไปเดี๋ยวให้ปรับเอง
F O เสียงไงวะพอจะกิน
โอเคนะตอนนี้ต้น
FORSAK
แล้วถามอีกรอบหนึ่งต้น
เห็นไหมกูเห็นกูพิมพ์อยู่เลย
อะไร
เวลาจะเปิดรายการ
ตายหาหมด
MCG นี้ควรจะพูดว่าไงวะ
สวัสดีครับนี่รายการ MCG ครับ
มึงก็ให้กูพิมพ์อยู่เลย
ขอบคุณที่ช่วย
คุณมาช่องแล้ว
ฮะ คุณได้อะไรนะ
เวล
อ่ะต้น อะไรนะคุณอะไรนะพูดใหม่ดิ
สวัสดีครับคุณมาถึงช่องแล้วนี่คือรายการ MCG เทพรั่วในตำนานนั่นเอง
ว่า
ขอบคุณที่ช่วยเปิดรายการผมให้ นี่เป็นไงเราไปออกมาเทอรี่ใหม่เนี่ยพิธนามีเลือด2มีเลือด502อยู่
เรียที่อะไร
ดูดิไม่เชื่อลองคลิกมาดูเลย
เรียน502แล้วมันทำไมวะ
แค่นั้นแหละ
มากูแค่40เอง
ลืมเอามาไม่ได้เอาสเปล
42 ซะด้วย
โอ้ยโอ้ย
รั่วมันไม่ใช่พ่อสิ
อ๋อโอ้โอ้โอ้ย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 
ไม่รู้กัน
รีบเอ็นหน่อยนะ ถ้าเอ็นได้
นี่เอ็นไม่ได้ก็จมกันต่อ
เออถูก
อีก5 วิรุณออกแล้ว
เดี๋ยวโดนไล่มา
แบงค์กูรู้เลย
วางครับวาง
มาเร็ว
ให้ที่ธนานิสัยแครี่ใช่ไหม
แครี่โหดด้วย แครี่คนตีนไม่ใช่
ท้าทายอำนาจมืดเพื่อน เอ็นได้เมื่อมีโอกาส
เฮ้ยมันยังต่ออยู่
ไปกลับ เนี่ย
ก็ได้ไง
โอเคเมื่อค่าแชมเปี้ยนศัตรูได้จะ reset โอเคโอเค
โอ้ยโอ้ย
อะไรวะ
ไม่ skill super jump ให้ rocket jump อะ rocket jump ถึงทีมฟอร์เตสข้าจะ rocket jump ไม่ได้
โอ้ยออกมา ไปเล่นเหวอะไรนี่ ออกมา
ถึงใน rocket ให้ถึงในทีมฟอร์เตสข้าจะ rocket jump ไม่ได้
ไม่รู้เอาไปเล่นวิเลจอยู่ตบหัวทิ่ม
แต่ ใน LL นะข้าคือเทพ rocket jump เว้ย
ล็อกเก็ตจำได้แค่ตัวเดียว
ก็ตัวเดียวแหละ งั้นคุณลองเล่น อาร์ลี่ตัวของคุณเนี่ย rocket jump ให้ผมดูหน่อยดิ
อยากเห็นนะ
เออ
ให้ล็อกให้ดู แต่มึงต้องเล่นรัวๆไหมล่ะ
อ๋อโอเค rocket jump ได้ บินไป ไม่โดน well done
อะไรมึงอยู่เลย
เฮ้ย skill ดูดอะ skill
ยื้ออะไรบ้าง
ดูดคนมา นอกจากมันจะดูดมาหาเราอย่างเดียวใช่ไหม แล้วมันไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวที่อึดมาโหเรามาโหรานสักหน่อย จากมี skill อย่างนั้น ต้องเป็นคนที่เล่นเป็นจริงๆถึงจะกะถูก
ของกูกาได้แต่เฉียวๆนะ เล่นพอเล่นอาชีพบ่อยมันจะได้แต่เฉียวๆได้เฉียวเมื่อไหร่นี่คือโดนแน่เข้าใจไหม
<laughs> เอาต้น
ทันแล้วโดนแดกแล้ว
ชิบหาย อร่อยเลยละสิ
มัน พิธนาทำเพี้ยอะไรอยู่วะ
ที่ชนะก็ตีคลิปอยู่นะครับ
โอ้ my god
<laughs>
เออ
เล่นหอน ใกล้ตาย เพชรเปิดเลย ไปเปิดปุ๊บ หายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
ไม่ทำหาก็โดนลา ไม่ทำเชี่ยอะไรมาร้านไปทำไมเนี่ยฮะ
เราใช้ Repel Shot กระสุนมันจะรัวมาก
อ๋อไม่ได้ตั้งใจ
ถ้าผมตั้งใจผม rocket jump ใส่มันแล้วอะ กลัวไม่ตายไง
นั่นอยากเห็นกูรัวๆไหม
<laughs> ใช้ ulti แล้วบอกไม่ได้ตั้งใจ เอาต้นระวัง งั้นเรา Repel Shot แล้วนะ
เชิญครับ
ยิงลูกทีมมัน
รีวิวช็อตอย่าจิ้มคีมอยู่
อีกแล้วทาริกอี
แม่งกูรักคลิปเขาระเบิดมึงเนาะ
คลิปสักตัวกูก็ไม่ให้
<laughs> คิดว่าจะเร็วกว่า Repel Shot ผมแล้วก็เนี่ย เอา Infinity Edge
มันอยู่ที่จังหวะเลยครับ เอื้อตูม
เฮียโดนใบ
ไปละไปละ
โอ้โห
อาชีจะเอาชีวิตผมไปละ
เร็วกว่า Repel Shot อีกไหมล่ะ
แม่งโดน15 วิ
อุ้ยอุ้ยเร็วเร็วเร็ว
<laughs> ไม่กดกันเองพวกเราเล่นอะไรวะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่ดูอยู่นะครับ อย่ามาเล่นตามแบบฉบับพวกเราจะทำให้ทีมพวกคุณมองได้และโดนเพื่อนในทีมด่าเฉดหัวออกในทีมหรือไม่ก็โดนรายงานผู้เล่นครับ
แน่แน่แน่เล่นคนตีนอีก
เอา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 กลับละไม่อยู่ละเดี๋ยวตาย
เอ้าลาดคลิปกูแล้วก็กลับ หน้าด้าน
เดี๋ยวลาฮีโร่ให้ด้วยก็ได้
นะ
อันตีต้นอันตี
เตีย
ได้โยเนียโดนระเบิดมันตายหมดเลย
เอาอันตียังไม่ได้ ตาย
ห่วย
โยเนีย
มายังไงอ่ะ
เออ
ให้เชิญเธอมา
เฮ้ยอย่าเรียกว่าเธอดิเออเธอก็ได้มันไม่ใช่ชาย
ให้เชิญชีเอ้ยไม่ใช่ ชี ชีให้เชิญคนนั้นมา
อุ้ยฉิง
กูขอซื้อหวาดดีกว่าไอ้เพชรไม่ซื้อที
เราไม่ได้สายซับนี่หว่าเราไม่ได้ซับนี่
โอ้ยไม่ใช่ซ้ำมันก็ไอ้นี่ได้เว้ย กูตายไปสองแล้ว
อ๋อบินหนี rocket jump โอเคเดี๋ยวพอดีไม่ได้เอามาเทอรี่วาดมา
ขยะที่หายเพชร ไม่ได้เล่นสายซับแล้วทำไมดูกระหลวยที่หายวะเพชร
ผมชีวิตนี้เพื่อลาด
ละ
ลาดนี้
ให้เกิดจะลาชิ่งเลยวะ
ลาดแล้วชิง โอ้อย่าลาดแล้วชิง ลาดแล้วชิง
โด
ลาด ซับไทยสมัยนี้ลาดคีปลาดฮีโร่ลาดแชมเปี้ยนโนวาด ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ไอ
ที่จะจุด
<laughs> ชี้เร็วจริงๆมันเร็วไปแล้วมันเร็วเกินมากไปหน่อยไหมวะ
ผมไม่เร็วถ้าเพชรเกินหรอกครับ
น่าเตะมาก นี่มัน ขวคนวะเฮ้ยอย่าไปแก๊งมั่วดิต้นเดี๋ยวโดนด่า
ไม่ได้หนักหัวใครผมหาแกงแล้วใครจะตายขึ้นมา
ดีไม่ดีไอ้นั่นอาจจะตายก็ได้ในตัวที่อยู่ฝั่งเลนคุณเนี่ยไปอาชี
มาแกงแล้วจากไป
ให้คนเขาเก็บอยู่โง่
เมื่อกี้เนี่ยมัวแต่ไปดูไม่เก็บอาชีเลยแล้วเดี๋ยว
ถุย
เครียด <laughs> ซึกซึกโอเคมาแล้วอาชีมาแล้ว
อย่ามาทำเป็น
อาชี เดี๋ยวพอช็อต
เนี่ย
บึ้ม อะไรอะไร
เครียด
อะไร
เออใช่เก็บด้านบนเนี่ย ไม่ต้องเอาปืนฟ้ามีรีมานา
นี่มี BF Sword เว้ยต้น
โอ้ยมี BF สวอตแล้วคิดว่าแน่ครับ ครับช่วยครับช่วย
<laughs> ช่วยลาทีมขอบคุณ
ขอบคุณสวรรค์เถอะมึง เฮ็ด กูกะจะไม่ลาดคีบใครแล้ว เล่นกูเองนะบังคับ
โอเคโอเคโอเคเชิญเชิญ รอบนี้ขอให้ ใครโดน shutdown ไปแล้วเมื่อกี้
วิ่ง
ริเพลช็อต ริเพลช็อตริเพลช็อต
ตาย
super jump
ย้ำจังหวัดกรูทำเรียอะไร
มึง รับกระสุนให้เลยต้นสำนึกมันคุณซะด้วย
ครับ
กลับกลับกลับต้นกลับ ไม่ต้องกลับก็ได้วอลวิกอะ พอกลับเถอะ <laughs> ผมรู้สึกลางไม่ดีเหมือนจะมีตัวอะไรตามมาด้านหลังหรือไม่ก็ด้านหน้าไออาเชนมอทัวอยู่ด้านล่างครับ
มาเถื่อ
มาเชื่อ
ไม่เถื่อ
ไอ้นี่ก็มาทัวอาเชนก็มาทัว
ถามจริงเหรอมาถั่วนี่มันมาได้ยังไงวะ
มาได้ไงวะ
เราไปเห็นท่อนนี้เลยมั้ย
เยอะเคกูขอบคุณมากเลยใครตีป้อมแตกไปแล้ว
กำลังจะ
ไอ้ควาย
แล้วก็โดน shutdown <laughs> เอาไม่ได้เพื่อนโดน shutdown
เต็มที่กับชีวิตโคม กูมาด้วยกูมาด้วยกูมาแกงแล้วตอน
shutdown
เอาเร็ว
shutdown ไป shutdown มา
อ๋อเปิด
ใจ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าครับ
นี่
สอนให้รู้ว่าคนที่ชื่อว่า LNW มักรักคน
รัดไม่เก่งหรอกครับ
รัดไม่เก่งหรอกครับแต่ถ้ามันเขาจะเป็นคนดีครับเขาจะไม่รัดเพื่อนแต่เพื่อนไม่รัดเขา เพื่อนรัดเขาเมื่อไหร่หายนะมาเยือนคนคนนั้น
มันก็ไม่ได้เก่ง
แม่งไม่ได้คีปเลยครับ <laughs> แต่คีปยังไม่ได้เลยครับป้อมมันยังเอาเลยครับมันเอาหมดนะครับ ถ้ามันเอาเงินคุณไม่ได้มันเอาไปแล้วครับเฮ้ยแม่งเพื่อนรับกระสุนแทน
อุ้ยเย็ดเท่ท่าหาอะไรวะ หมอซ้อ
หมอก็
ทำไมชอบเรียกชื่อดีๆของเขาให้กลายเป็นเหี้ยหมดเลยวะ
ก็เหมือนกับอะไรนะ
มิสฟอร์ตุน
มิดฟอร์ตุน ลีเน็กตุน
มิกตึน
เอาต้นเราเปิดแล้วนะ
ลากมาแล้ว
ต้นเราตายแล้วเก็บให้ได้
แล้วก็ ไม่หนูตายแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็ตายจริงๆอ่ะแม่งทำไมไม่ตายว่าเลือดเหลือ7
ถ้าทีโม่ใครจะรอดวะ ทีโม่ตายควาย
ทำไมคุณไม่เก็บวะนัดเดียวมันก็ตายแล้ว
ไม่สนเบิกเลือดกูเลยแล้ว
เลือดแค่นั้นน่ะแลกกันหน่อยก็ได้
เฮ้ย
คุณแลกไปเนี่ยคุณก็โดนลูกคลิปฆ่าตายก็โดน X10Q ไม่เสียแต้มให้ทีมอีกฝ่ายหรอก <laughs> แต่แค่เสียชื่อเสียงเฮ้ยแม่งเห็นไอ้นั่นหรือเปล่าไม่ตายเพราะคีบว่ะ <laughs> จะเป็นอะไรแบบที่คุณ
ขยะชิบหายเลยโหตายเพราะคีปแม่งเน่าชิบหายถ้าเกิดมาอยู่ทีมกูแล้วกูตบหัวทิ่มไปแล้วเนี่ย
ทุบ super creep 7ตัว
มึงควรจะพูดให้ถูกด้วย ไม่เพชร กูตายเพราะคีปเปล่า กากา โอ้
บาลอน
มอร์
แม่งวาร์ปละ หมดลม
Hello, good morning.
Well done
ก็มาเลย
นั่นมัน welcome ตอนขอคลิปหน่อยก็ได้นะ
ไป
นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนเปิดประเด็นตรงนี้ให้ มันเปิดให้แล้ว
เอาครับเต็มที่กับชีวิตครับ
อีได้ละ ต้นไม่เอาเลย
ไม่ครับ
ทำไม
อันนี้รู้สึกว่าร้านแล้วมันจะรู้สึกมีความสุข
ไม่รัก เมื่อกี้
ไม่ใช่สิครับผมพูดผิดจะพูดว่าซับแล้วมันมีความสุขครับ
โอเค <laughs> นี่มันเชื้อโรคผม
ไป
เดี๋ยวแพ้ช็อตละ ยิงกระจายยิงกระจายยิงรัวยิงรัวปิ้วปิ้ว
อะไรกันรีแพร์ชันนาย ไม่ได้ดีไปกว่าฉันเท่าไหร่เลยนั่นเนี่ย
นี่ไม่ได้นี่ได้แพ้ช็อตหมดฤทธิ์ละ
โอ้ยจุก ที่ใจ ค่อนข้างคุ้มหน่อย ตุ๊บ
อุ้ยรับกระสุนให้อีกแล้ว
ตายครับ
ผมรักเพื่อนครับรับกระสุนให้ตลอด
ฉันรอคอยปาฏิหาริย์ จ้าลาลาดิโดโลโล
โอนนานจะเป็นที่
เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้โอ้ต้อนรับบันไดเลย
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ตามสเต็ปเพชรก่อนร้านแล้วหาร้านแล้วทำหน้างง
กูก็ไม่คงได้เหมือนกัน
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเนาะ
นั่นเรางงจริง
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอ้ยได้เราได้ไงอ่ะ
คือว่านะครับโซน่า skill มันจะไม่ล็อกเป้าใช่ไหม กดยิงปุ๊บ double kill เลย
แล้วแต่
แล้วมันจะไม่งงได้ไง
มีเหี้ยแล้วไง
อะไรครับ เดี๋ยวก็ตายจริงหรอก อันเตีย
นั่นตีทำไม
ยิงไปดูเลือดดูเลือดดูเลือดต้น
เปล่ามาเก็บคลิป เยอะได้หมวกแดงอันหนึ่งเพชร
กูโตไม่เป็น
เดี๋ยวคิดก่อนจะไปเลนไหนดี
อร่อยมากเลยเลนล่าง แม่รู้สึกเจอไอ้นี่แล้วเครียดเลย เลนกลาง เจ้าจะมาทำให้ลายของข้าต่ำได้ไง
เออ เออ เออ
ขอสัก
นะครับ ยิงแมม คีบิทอก นะครับเวลาเพิ่ง16 นาทีเก็บ double kill เลยต้นเก็บเลย กูเก็บ
ได้แค่ตัวเดียว
กูไม่ได้เก็บ
เขาเรียกการแบ่งกันไงเพชรนี่แหละเขาเรียกว่ามิตร
และกูล่ะ
นี่แหละที่เขาเรียกว่ามิตรภาพ
ให้เข้าตัวนี้
สายแตงชนเมื่อไหร่คือพวกมึงอดครับ
ไม่ป้อมอย่าพึ่ง ทีโม่นายขนาดตัวเท่ากันเลยนี่
เรื่อง แบ่งกันปันกันคิวนะครับ เดินต่อบ้านยังรวยยังไงเปิดแอร์อยู่เนี่ย
ยิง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 
พอรวย บ่ได้ตั้งใจ
และกูล่ะ
ได้หมดเลย
ต้นบ่ได้ตั้งใจ
โอเคเราซับแล้วเราได้วิญญาณสายซับคืนมาแล้วซับกันเถอะพวกเรา คิว3ซับ10ไปเลยรอบนี้อ่ะไม่ได้ใส่ซับขอซับ10เลยเวลาเกมจบเร็วละ นี่ขนาดอัด skill rocket jump ไปยังเสือกไม่ได้
คือก่อนไลน์
ขอคิวเคมก็ได้ แม่งคีปมันยังไม่ให้ บึ้ม
โทษ
มาแบบงงมาก ขอก็ได้ขอสักตัวหนึ่ง เราตายตาหลับแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูไม่ได้ตั้งใจ กูบอก
มาซาฮ่าเอาหมดเลย
อ้าวกูได้ได้ไง
เชิญเชิญเชิญ นี่ขนาดเน็กซับมันยังเอา50 บาทเราไปอีกจบคลิป